สวัสดีครับ พันเก้าสมุนไพร เรื่องเล่าสมุนไพรบ้านนาป่าโคก สมุนไพรดีๆที่เราอาจจะหลงลืมและนึกไม่ถึงกัน วันนี้พันเก้าสมุนไพร มีสมุนไพรดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยครับ เราจะมาทำความรู้จักกับสมุนไพรไทย ที่ใช้บำรุงหัวใจ บำรุงเลือด แก้อาการวิงเวียน หน้ามืดตาลาย แก้อาการหืด แก้อาการปวดฟัน ทำให้ฟันแน่น ใช้รักษาโรคเกี่ยวกับคอ ใช้รักษาอาการเหงือกบวมเหงือกอักเสบ รำมะนาด ตลอดจนเป็นตัวยาสำคัญในตำรายาหอมตำรับต่างๆครับ สมุนไพรในวันนี้ของเราคือต้นพิกุลครับ พิกุลจะมีถิ่นกำเนิดอยู่ในอินเดีย ศรีลังกา ไทย พม่า อินโดจีน และแถวแถวหมู่เกาะอันดามันครับ จัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ ลำต้นจะแตกกิ่งก้านเป็นพุ่มกว้างหนาทึบ เปลือกสีเทาอมน้ำตาล แตกเป็นระแหงตามยาวครับ ชอบขึ้นในที่ดินดี ชอบแสงแดดจัด ทนสภาพน้ำท่วมได้ถึงสองเดือนทีเดียวครับ ใบจะเป็นใบเดี่ยวครับ ออกเรียงสลับแบบห่างๆ ใบจะเป็นรูปไข่หรือว่ารูปรี กว้าง สามถึงหก เซนติเมตร ยาว ห้าถึงสิบสอง เซนติเมตรครับ ปลายใบจะแหลม หรือว่าหยักเป็นติ่งสั้นๆ โคนใบมน ขอบใบเรียบครับ ดอกจะออกดอกเป็นดอกเดี่ยวหรือว่าแบบกระจุกครับ ประมาณ สองถึงหก ดอก โดยออกตามซอกใบหรือว่าปลายกิ่งครับ มีขนาดเล็กสีขาวนวล มีกลิ่นหอม หลุดร่วงได้ง่าย กลีบดอกจะมีแปดกลีบครับ ส่วนผลจะมีลักษณะรูปไข่ถึงรีครับ ลักษณะเหมือนกับลูกรักบี้ ผิวเรียบ ผลอ่อนจะมีสีเขียว มีขนสั้นนุ่ม เมื่อสุกจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแสดครับ ยาว สองถึงสาม เซนติเมตร เนื้อในผลจะมีสีเหลืองครับ รสหวานอมฝาด มีเมล็ดหนึ่งเมล็ด ลักษณะแบนรี แข็งสีดำเป็นมัน ผลจะติดได้ตลอดปีครับ เรามาดูสรรพคุณทางยาของพิกุลกันดีกว่าครับ รากพิกุล ต้มเอาน้ำดื่ม จะช่วยบำรุงเลือด แก้ลม และขับเสมหะครับ เปลือกต้นช่วยรักษาโรคเกี่ยวกับคอครับ ใช้เป็นยาอมกลั้วคอ ล้างปาก หรือว่าเคี้ยวอมแก้โรคเหงือกอักเสบ เหงือกบวมรำมะนาดครับ แก้อาการปวดฟัน ช่วยทำให้ฟันแน่น แก้ฟันโยก ช่วยฆ่าแมงกินฟันที่เป็นสาเหตุของฟันผุครับ โดยการนำเปลือกมาต้มกับเกลือ แล้วใช้น้ำอมครับ แก้ปากเปื่อย แผลในปาก โดยใช้เปลือกมาเคี้ยว แล้วอมไว้ครับ ใบมีสรรพคุณแก้อาการหืด ใช้เป็นยาฆ่าพยาธิ และช่วยฆ่าเชื้อกามโรคครับ ดอกพิกุล ตากให้แห้ง ใช้ชงแบบชา หรือว่าใช้ต้มก็ได้ ใช้น้ำดื่ม จะช่วยบำรุงหัวใจ บำรุงโลหิต แก้ปวดหัวใจ แก้ปวดหัวเจ็บคอ ขับเสมหะ แก้ร้อนใน แก้ไข้ และใช้แก้ท้องเสียครับ ดอกแห้งยังนำมาป่นทำเป็นยานัดได้ด้วยครับ อีกทั้งดอกพิกุลยังใช้เป็นตัวยาสำคัญในตำรับยาพิกัดเกสรทั้งห้า ซึ่งประกอบด้วยดอกพิกุล ดอกมะลิ ดอกบุญนาค ดอกสารพี และเกสรดอกบัว ตำรับยาพิกัดเกสรทั้งเจ็ด โดยการเพิ่มดอกจำปาและดอกกระดังงา และตำรับยาพิกัดเกสรทั้งเก้า โดยการเพิ่มดอกลำดวนและดอกลำเจียกเข้าไปอีกครับ ซึ่งเป็นตำรับยาที่มีสรรพคุณดังนี้ครับ ใช้บำรุงหัวใจ บำรุงจิตใจให้ชุ่มชื่น ทำให้ชื่นใจ แก้อาการวิงเวียน หน้ามืดตาลาย ช่วยบำรุงครรภ์ของสตรีครับ อีกทั้งดอกพิกุลยังเป็นส่วนผสมในตำรับยาหอมตำรับอื่นด้วยเช่นกันครับ เช่นตำรับยาเขียวหอม ตำรับยาหอมนวโกฏ ตำรับยาหอมเทพจิตเป็นต้นครับ ขอนดอกต้นพิกุล หรือว่าเนื้อไม้ผุที่มีลักษณะเนื้อยุ่ยยุ่ยนุ่มสีขาวปนน้ำตาล ยังใช้เป็นยาบำรุงตับครับ ผลสุกจะมีรสหวานกินอร่อยครับ กินเป็นผลไม้กินเล่นก็ได้ แถมยังเป็นยาดีครับ โดยผลสุกจะกินเป็นยาแก้อาการปวดศีรษะ แก้โรคในลำคอและปากครับ ส่วนเมล็ดนำมาตำให้ละเอียด ปั้นเป็นยาเม็ด ใช้สวนทวาร หรือว่าปั้นเป็นยาเหน็บทวารเด็ก เมื่อมีอาการท้องผูกจะช่วยแก้ท้องผูกครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ สรรพคุณดีๆของสมุนไพรไทยพิกุล หรือว่าต้นพิกุล ที่พันเก้าสมุนไพรนำมาฝาก พันเก้าสมุนไพร เรื่องเล่าสมุนไพรบ้านนาป่าโคก สมุนไพรดีๆที่เราอาจจะหลงลืมและนึกไม่ถึงกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ